สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้พามาดู ทีมงานรถหล่อๆครับ นี่ มาดูรถดับเทดินครับ โอ้โหดูปลายท่อ สุดยอดเลย
นี่ก็ว่าถอยครับ
ได้กี่เที่ยวแล้วลูกพี่
เจ้าบ่ได้ครับ10 กว่า 20นี่แหละ
โอ้หมานแล้วหมานแล้ววันนี้ พอดีผ่านมาเจอครับ ฟูโซ่หล่อๆสีขาว โอ้ยังแจ่มเลยเนี่ย ฟูโซ่ครับ ยังใหม่อยู่เลยครับ ยังกิ๊กอยู่เลย โอ้โห เนี่ยถังน้ำมัน100 ลิตร150 ลิตรรุ่นนี้ ข้างล่างครับ ติดลมครับ เป็นทางด้านของเจ้าฟูโซ่สีฟ้าครับ เอาไปดูกันหน่อย นี่เมกาสีม่วง ฟูโซ่ครับติดลม เมกาสีม่วงครับจะดึงครับ เอาละ โซ่หลุดครับโซ่หลุด <laughs> เอาถอยครับถอย แม่ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อๆเลย คนขับก็หน้าตาดีด้วยครับ มีเด็กหรือเปล่าในรถ
ไม่มีครับไม่มี
<laughs> ฮะ อะไรนะ
ยูทูบช่องไหนครับ
อ๋อตี๋เล็กสายมันครับ มันอย่างเดียวนี่มาถึงก็มันเลย <laughs> ด้านหลังครับยังเกี่ยวโซ่อยู่ โอ้มิดล้อเลย มิดล้อเลย หนักเด็กหรือเปล่าดิพี่ <laughs> ไม่มี
อ๋อไม่มีครับ
<laughs> โอ้ดินก้อนเบ้อเร่อครับ โอ้โห มิดล้อเลยครับ มิดล้อเลย เอาดึงแล้วครับดึงแล้วครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยครับ อ้าวรถไถมาแล้วครับรถไถมาแล้ว รถไถมาดันตูดแล้ว โอ้ไม่ขึ้นครับ รถไถก็จะติด
รถแบบติดอยู่ หน้าบ้านนี่แดงหน้าบ้านโม่ลงตัวนึง
ไม่ขึ้นครับดึงไม่ขึ้น
เอา ต่อกัน
ครับว่าขั้นนั้น ดินมันเบาถ่ายมันปัดเลยเนาะรถมันเบา
พันกว่าบาทบ่เนี่ย
ยกดำบ่ได้บ่ครับเนี่ย
มันเอียงหมดครับ
มันเอียงเนาะ
ครับเอียงหมดเปลี่ยนตั้งแต่เปิดกลางเอาพุดดินลงก่อนนี่กี่เส้นเดี๋ยวว่าลองดึงก่อนนะ
ไม่บอกยังไม่บอกเรา
นี่ถอยมานี่ลงเลยบ่นี่
ครับมาจังหวะเดียว
โอ้โห
ยังไม่บอกเราให้เราเอาหัวไปลากตรงๆ เดี๋ยวเราสิบ่หูเดี๋ยวเราสิถอยมาคือเก่าแล้ววิ
เอาไปก็เปลี่ยนครับเดินหน้าไป ดึงเสียงมันดึงมาตรง ไว้หนาก็ไปแล้วกันเดินหน้า
เมื่อกี้ไม่กล้าดึงไม่ขึ้นครับคราวนี้ฟูโซ่มาแล้ว ฟูโซ่มาดึงฟูโซ่ครับคราวนี้ เมื่อกี้ไม่กล้าดึงไม่ขึ้น รถไถเนี่ยดันตูดช่วยครับ โอ้โหดุเดือดเลย อันนี้มันบ้านนี่ยังครับ บ้านยังนี่
บ้านไอ้โนนบ่อหลวง
บ้านยังก่อนนะ
โนนบ่อหลวง
โอ้นอนบัวหลวง เอาละเตรียมตัวครับ อ้าวไปไป โอ้โหโอ้โห ไม่ขึ้นครับ โอ้ขาดเลย หลุดบ่สเตย์หลุดเลยครับ ผมนึกว่าขาด
เปิดทางดำมาบินให้มันลงหน่อยกันเปิดทางเลยดิเปิดทางก่อน อันนั้นไม่ใส่ไม่ลงหาไปโฉกไปหยัง
เปิดข้างแล้วครับ
เอาเดี๋ยว รอก่อนไม่เกี่ยว
นั่นไม่ ต้นไง
มันรุดระเบิดต้นน่ะ ลงข้างในไหมข้างในรุดน่ะ
เอา ทีมงานมีแต่วัยรุ่นเลยครับ
เอาความให้มันร้อนไป ขา ออกเดี๋ยวดิทับเจ้าเลย ขันห้องดาก็ไม่ล่มจะดำรวดขันห้องให้มันได้จะมันหลุด บ่ไม่ไฟน่ะ ดำเลย ห้องอย่างนึง
ซื้อทีมงานนี่อย่างนี้คือโหดแท้
ทีมงานสามก๊กครับ
<laughs>
ทีมงานสามก๊ก
ทีมงานสามก๊ก
เรียนไปก่อนเลย จำบับปนี้
ข้างนอกนี่ครับ6 ล้อจอดอยู่เยอะเลยครับ
เฮ้ยรถถังน้ำมันมาอยู่ทางนี้
เอาเจ้าฟูโซ่คันนี้ขึ้นก่อน
ไม่เหลือเร็ว
เลย
เพลงไหน
เปิดดาให้
รถสองทางเลย
ขึ้นดำครับ
พอกันนี้จอบพุทธหน่อยจังไงก็ดี
นี่เสียมบ่ล่ะ
เนี่ย รถหล่อๆแบบนี้จมครับ มันน่าดูนะครับ นี่จากอู่พอรวมช่างครับ จากอู่พอรวมช่างครับเจ้าฟูโซ่ สี ฟ้าออกเขียวๆ ได้จักเที่ยวแล้วมั้ยนี่
16 เที่ยวครับ
16 เที่ยวเที่ยวนี้จมจ้อย
เดี๋ยวนี้เจ็ดอยู่เลย
<laughs>
อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
ตี๋เล็กสายมันครับ
เอาดับลงเลยจังหวะ อันดับลงเลยจะไปยกไม้อันดับลงเขาจะได้ยืนรอน้ำแหม
เอาล็อกกี้มาแล้วครับ ล็อกกี้มาแล้วล็อกกี้มาแล้ว เอาดูล็อกกี้เทดินก่อนครับ โว้ ลงเลยครับ เนี่ย ตัวแรงเลยล็อกกี้ เผายางแล้วครับ